แข่งยามาฮ่าฟินเสร็จนะครับ รถน้ำเตรียมตัวด้วยนะครับกับทีมงานรถน้ำเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ ขึ้นแล้วหลายคันด้วยกันทีเดียวนะครับแต่รุ่นนี้
เราก็ต้องไปลุ้นกันว่ารุ่นนี้โดดเนินด้วยใครจะกดฮอช็อตสีดำดำดำแล้วก็ดำพลังโค้งมาอีกแล้วไม่ใช่ดำสิอเนกผลคูณครับอเนกผลคูณครับ ถ้ามีริบแบนจากแอร์พายพบกับโฮช็อตแน่นอนครับ3-1ตามไปด้วยเสียตายครับท่านี้คุณโกย3-1ครับอเนกผลคูณครับแหม ทำได้ดีทำได้ดีสวยสดงดงามกันตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียวโอลือลิมิเต็ดครับ1กับ2 1กับ2มีเบิ้ลจากตีโตด้วย
ลายโบโตเพิ่งจะมาก็ผุดพอดีเดี๋ยวเสร็จจากรุ่นไอยามาฮ่าฟินเสร็จนะครับที่แคมป์นะครับต่อจากนั้นเราจะรดน้ำสนามนะครับ รดน้ำสนาม ต่อจากยามาฮ่าฟินนะครับ ทีมงานรดน้ำเตรียมตัวไว้ด้วยกันแล้วกันเดี๋ยวชิงแชมป์ก่อนนะครับ ให้เวลาพักสัก5 นาทีสำหรับรดน้ำนะครับ ยังเหมือนเดิมครับการแข่งขันในรุ่นโอเลอร์ลิมิเต็ดนะครับโดดเนินรุ่นนี้ยังเหมือนเดิม
โอ้โหทำได้สดสวยสดงดงามกับอเนกผลคูณตามมาด้วยธานินบุญโชยอาร์มธินพัฒน์อาร์มที่สุดอาร์มดังโอครับเก่งจ๊อบแจ๊บเอาละไหลตัวเข้าไปครับสวยงามตามท้องเรื่อง4-1ของอนันต์สมทรงนี่เจ้าโต้งครับไม่มีผมแล้วพี่จะแดกใครตอนนี้อยู่มุ้ยเลยครับ4-1ครับ
ดีสิก็ชุบคอชื่นใจดีบ๊วยน่ะ
โอ้โหชุบคอชื่นใจถ้ามีบนเวทีสักเม็ดก็ดีเริ่มแสบคอ
<laughs> กินฝุ่นเข้าไปได้เลย
กินฝุ่นเข้าไปครับไม่
เพราะว่าไม่อ้าปากก็ไม่ได้เพราะไม่มีเสียงออก
ใช่ธรรมดาผมจะหายใจทางเหงือกอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยหายใจทางเหงือกแล้วเนี่ยผมเนี่ย
ใช่จะเป็นฝาเลงใครหายใจทางเหงือก
ดีสิตกน้ำจะได้ไม่ตาย
นี่แหละเมื่อคืนตอนตี 4:30ป๋าเลงมานิมิตฝันว่าตามั่นยังอยู่ดีไหมบอกว่า ตามั่นแกก็ยังอยู่ดีแต่ว่าเจ็บอ่อนๆแอดๆก็ว่าให้มาหาป๋าเลงสักหน่อยสิ
<laughs>
ป๋าคิดถึง
บาเลขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ไม่มีรองเท้า
ไม่มี แกไปเหยียบก้อนเมฆอยู่บนสวรรค์ไปเป็นดาวอยู่บนสวรรค์รองเท้าก็ไม่ใส่
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอ้าว44ก็มาดีขึ้น speed ขึ้นมาอยู่อันดับที่2แล้ว 44ขึ้นมาแล้วอาร์มครับ
โอ้ทำได้สวยครับ31ครับอเนกผลคูณครับสวยสดงดงามตามท้องเรื่องในขณะที่อันดับที่2เสียตายโดนเข้าไปแล้วครับธานินบุญโกยเราก็ต้องไปดูกันว่าอาร์มธีรพันธ์อาร์มยางหงอาร์มจันทบุรีจะขึ้นที่หนึ่งได้ไม่ได้
อีกหนึ่งรอบสนามเท่านั้นนะครับแต่รุ่นโอเลอรีไม่เต้น ฟินเข้าไปเลยครับฟินชิงแชมป์ครับรอบชิงแชมป์เข้าไปเลยครับฟิน
เอากันแล้วว่าเด็กผลพูดครับสีเขียวเขียวกับสีแดงแดงโอ้โหทำไมขึ้นง่ายอย่างนี้ครับ44ครับ อาร์มธีรพันธ์อาร์มยางหงอาร์มจันทบุรีตอนนี้ขึ้นไปแล้วถ่ายภาพสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวครับผู้ชมครับตอนนี้ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
โอ้โห รอบสุดท้ายพอดีเลย
เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว44เป็นรอบสุดท้ายเลยเหรอ
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายเขาก็เข้าวินนะสิ
3-1
48นะสิ โอ้เก่งก็ไปได้ที่4